โรงเรียนบ้านหนองเป็ดเกษตรศาสตร์อนุสรณ์ โดยการนำของนางสุนันท์ พิกุลสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเป็ดเกษตรศาสตร์อนุสรณ์ ตำบลท่าใหญ่ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1 ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ศิษย์เก่า และศิษย์ปัจจุบัน ร่วมทอดผ้าป่าการศึกษาในวันที่ 14 เมษายน 2568 เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารอนุบาลทดแทนหลังเก่าที่ชำรุด ไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้เต็มศักยภาพ อาคารเรียนอนุบาล โรงเรียนบ้านหนองเป็ดเกษตรศาสตร์อนุสรณ์ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2518 โดยนิสิตอาสาสมัคร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขน กรุงเทพ จำนวน 55 คน เป็นชาย 26 คน หญิง 29 คน ได้ร่วมกับคณะครู ชาวบ้าน และส่วนราชการ บริษัท ห้างร้านต่างๆ สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ สร้างอาคารเรียนแบบ 1 ช 4 ห้องเรียน ก่อสร้างเสร็จเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2518 และตั้งชื่อโรงเรียนบ้านหนองเป็ดเกษตรศาสตร์อนุสรณ์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันสามารถใช้ในการทำการเรียนการสอนได้ 2 ห้องเรียน จากทั้งหมด 4 ห้องเรียน เนื่องจากเกิดการชำรุด ไม่ว่าจะเป็นประตู หน้าต่าง และโครงสร้างหลังคาของชั้นเรียน ทางโรงเรียนบ้านหนองเป็ดเกษตรศาสตร์อนุสรณ์จึงได้ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูและชุมชน ได้ลงมติจัดทำผ้าป่า เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารเรียนอนุบาล เพื่อทดแทนหลังเก่าที่ชำรุดไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมอนุโมทนาบุญ ร่วมบริจาคทอดผ้าป่าการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเป็ดเกษตรศาสตร์อนุสรณ์ได้ที่ธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 664-302-0506 หรือร่วมสมทบทุนผ้าป่ากองละ 299 บาท หรือตามกำลังศรัทธา หรือติดต่อสอบถามโทร 097-997-4049 081-767-0585 ทางโรงเรียนบ้านหนองเป็ดเกษตรศาสตร์อนุสรณ์จึงขอขอบคุณท่านที่ร่วมบริจาคมาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณครับ